เจ้ายอมมาเป็นนางบำเรอก็เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องอดตายไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เพื่อมานอนรอความตายง่ายๆอย่างนี้ หากไม่ใช่ข้าช่วยไว้เจ้าคงนอนตายอยู่ข้างถนนไปแล้ว ดังนั้นจงตั้งสติและฟังข้าให้ดีนะ ถึงหมอซ่งหรือหมอที่ดีที่สุดในโลกจะไม่สามารถรักษาเจ้าได้ก็ตาม แต่ข้าจะต้องหาหมอที่จะรักษาเจ้าหายมาให้จงได้ ข้าปล่อยเจ้าไว้ในสภาพเช่นนี้ไม่ได้หรอก เราจะสู้ไปด้วยกันจนกว่าเจ้าจะหายจากโรคนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้จงมีชีวิตต่อไปเถอะนะ
โซบัง ไอ้คนทรยศ มันรู้ตัวแล้วสินะ ข้าผิดเองที่พยายามจะจับหางของมันก่อน ข้าไม่ยอมปล่อยมันไปแน่ ไม่ใช่แบบนี้ ตามหาให้ทั่ว ไม่ว่ายังไงก็ตาม ต้องหาตัวเจ้านั่นให้พบ ขอรับ เพิ่งจะผ่านไปแค่สี่วันเองหลังจากที่ข้าไปห้องเอกสารนั่น แต่การที่มันรู้ตัวเร็วแบบนี้ แสดงว่าต้องมีคนแอบช่วยเหลือมันอยู่แน่ ย่ะ ใครกัน โกดง หรือว่าโซดงงั้นหรือ มีแค่สองคนนี้ที่ข้าคุกคีด้วยบ่อยที่สุด ข้าต้องหาตัวพวกมันให้เจอ ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม
คฤหาสน์ทางการ
ก็โกดงกับโซดงงั้นหรือขอรับ พวกเขาบอกว่าได้รับคำสั่งจากท่านโซบัง เลยออกไปปฏิบัติหน้าที่นะขอรับ ออกไปทำงานงั้นหรือ แสดงว่าพวกมันรับคำสั่งจากไอ้เจ้าโซบังนั่นจริงๆด้วยสินะ แล้วรู้หรือไม่ว่าพวกเขาไปที่ไหน ละเรื่องนั้นข้าเห็นว่าโซดงไปที่สะพานกาด็อกนะขอรับ สะพานกาด็อก นั่นก็แค่สะพานเล็กๆที่อยู่นอกเมืองไม่ใช่หรือ ทำไมมันถึงได้ ที่นั่นก็ไม่มีอะไรพิเศษนี่นา มีแค่หมู่บ้านเล็กๆ บัดซบ หมู่บ้านเล็กๆแบบนั้นก็มีเพียงคนเดียวแหละที่พวกมันจ้องจะเล่นงาน เจ้าหนูฮวานั่นกำลังตกอยู่ในอันตราย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาที่นี่ตอนกลางวันแสกๆแบบนี้ ยินดีต้อนรับค่ะท่านหมอฮวา ข้าเป็นนายหญิงของซอนฮยังแห่งนี้มีนามว่าเมฮยังเจ้าค่ะ เชิญเข้ามาข้างในก่อนเถอะ ครั้งแรกเลยแฮะ ที่มีคนเห็นหมอเด็กอย่างข้าแล้วไม่มีท่าทีตกใจแบบนี้น่ะ โชซอน หมอที่ข้าพูดถึงมาแล้วนะ เจ้าค่ะ ท่านป้า กระจกสำริด ตอนนี้ตัวข้าไม่อยากใช้มันเลย ไม่นะ ข้าจะอ่อนแอไม่ได้ ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นหมอแบบไหน แต่อย่างที่ท่านป้าบอกข้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ได้แต่หวังว่าเขาจะต่างจากหมอคนอื่นๆ ที่เอาแต่เบือนหน้าหนีจากข้านะ ยินดีที่ได้พบเจ้าค่ะ ข้าข้าชื่อโชซอน นั่งแบบนี้เจ้าอาจจะรู้สึกไม่สบายตัวโปรดนอนลงเถอะนะ เจ้าค่ะท่านหมอ
อืม
เขาใจเย็นจัง แบบนี้ข้าก็เขินแย่นะสิ
ดูเหมือนช่วงล่างของเจ้าจะเกิดอาการอักเสบสินะ เวลาขับถ่ายคงเจ็บน่าดู
ท่าท่านรู้ได้อย่างไรเจ้าคะ
มันเป็นอาการปกติของโรคนี้น่ะ แล้วก็มีเลือดไหลออกมาบางครั้งด้วยใช่ไหม ที่ผ่านมาเจ้าคงจะเจ็บปวดมามากเลยสินะ
ไม่เคยมีหมอคนไหนพูดแบบนี้มาก่อน ทั้งที่ยังไม่ได้ตรวจใต้ชายกระโปรงของนางเลย แล้วรู้ได้ยังไงกัน แปลว่าเขารู้จักโรคแผลลูกพลับนี่ดีอยู่แล้วงั้นหรือ
เอาล่ะ ขั้นตอนแรก นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าทดลองใช้มันกับคนไข้ ปกติแล้วจะต้องให้ปริมาณน้อยๆก่อนเพื่อคอยดูผลข้างเคียง แต่ว่านี่เป็นกรณีฉุกเฉิน ข้ามั่นใจว่ายาปฏิชีวนะอันนี้ปลอดภัยทางการแพทย์แน่นอน เยี่ยม ไม่มีปัญหาเรื่องผลตรวจ เอ เอส ที นี่อาจจะเจ็บสักหน่อยนะ เรียบร้อย แต่ยังไงข้าก็ต้องเอาตัวอย่างไปทดสอบด้วยล่ะนะ
เขาต่างจากหมอคนอื่นจริงๆด้วย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย เขาดูไม่มีท่าทีแปลกใจกับอาการของโซชอนเลยสักนิด แถมยังสัมผัสตัวนางอย่างสบายใจอีก
เออ นายหญิง ข้าขอรบกวนอย่างหนึ่งได้ไหมขอรับ
เจ้าคะ เรื่องอันใดบอกข้าได้เลยนะเจ้าคะ
ข้าอยากให้มีคนช่วยเช็ดบาดแผลทั่วร่างกายของนางหน่อย หากข้าลงมือเองนางอาจจะรู้สึกไม่สะดวกใจนะขอรับ
ถ้าทั้งตัวเลยเหรอเจ้าคะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เอาสำลีจุ่มยานี่แล้วเช็ดแผลทั่วตัวนางเลยนะขอรับ
ชะ เช่นนั้นหรือเจ้าคะ
อย่ากังวลไปเลยขอรับ ท่านไม่ติดโรคจากนางแน่นอนต่อให้สัมผัสตัวนางก็ตาม เอาล่ะ ที่เหลือข้าฝากให้เป็นธุระของท่านนะครับ และข้าจะมาใหม่พรุ่งนี้นะ
ข้าไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ว่าหมอเช่นนี้จะมีอยู่จริง ดูเหมือนเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับโลกนี้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ท่านป้า ข้าไม่รู้ว่ามันจะเปล่าประโยชน์อีกครั้งหรือไม่ แต่ว่าข้าเชื่อใจท่านหมอผู้นี้ค่ะ